ระบบ สาม สี่ สาม ของลูเบน อโมริม ซึ่งพึ่งพาตำแหน่งเฉพาะทางสูง และความล้มเหลวในการเติมเต็มตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายอย่างมีคุณภาพ กำลังเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความก้าวหน้าโดยรวมของสโมสร ในระบบของอโมริม ตำแหน่งวิงแบ็กถือเป็นแกนหลักกลยุทธ์ โดยผู้เล่นในตำแหน่งนี้ต้องมีความแข็งแกร่งสูง ที่ต้องมาพร้อมกับความอึดระดับสูงเช่นกัน เพื่อวิ่งขึ้นลงตามแนวยาวของสนามได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเกม รวมถึงการทำหน้าที่แบบสองบทบาทที่ต้องรับผิดชอบในการให้ความกว้างในการโจมตี สร้างสรรค์เกมรุก ในขณะเดียวกันก็ต้องถอยลงมาให้การป้องกันแก่ทีมด้วย สโมสรได้ดำเนินการตามกลยุทธ์การผสมผสาน ระหว่างการพัฒนาผู้เล่นอายุน้อย ควบคู่ไปกับการรักษาผู้เล่นหลักที่มีประสบการณ์ แม้จะมีการลงทุนในผู้เล่นใหม่ แต่ตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย กลับกลายเป็นตำแหน่งสำคัญที่ต้องซื้อผู้เล่นที่พร้อมลงเล่นทันที ซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้ไข การประเมินผลงานของดิโอโก ดาโล แสดงให้เห็นว่าเขาดูฝืนธรรมชาติ เมื่อถูกใช้งานทางฝั่งซ้าย ผลงานที่ย่ำแย่ในเกมกับ Nottingham Forest ซึ่งทำให้เขาถูกเปลี่ยนตัวอย่างรวดเร็ว และเน้นย้ำว่าเขาไม่คู่ควรที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนัดถัดไปกับ Tottenham Hotspur ในขณะเดียวกัน แพทริก ดอกู ซึ่งเซ็นสัญญามาด้วยราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ มีคุณลักษณะการเล่นที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ แต่ยังแสดงออกถึงความอ่อนประสบการณ์ และเคยถูกอโมริมถอดออกจากทีมชุดใหญ่หลังทำผลงานไม่น่าประทับใจ การที่อโมริมเลือกดาโลที่ไม่ถนัดตำแหน่งนี้มาเล่นวิงแบ็กซ้ายแทนดอกูในช่วงเกมสำคัญ แสดงให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจในความพร้อมของดอกูในปัจจุบัน ซึ่งนำไปสู่ความจำเป็นในการซื้อผู้เล่นที่พร้อมลงเล่นทันทีในตลาดมกราคมนี้ การเร่งรีบในการหาวิงแบ็กซ้ายคนใหม่ แสดงให้เห็นว่าอโมริมตระหนักดีว่าการรอให้ดอกูเติบโตนั้นเสี่ยงเกินไป เมื่อพิจารณาถึงความสำคัญของการจบในตำแหน่งท็อปโฟร์ เพจสถิติอย่างออปต้านะครับ ได้ทำการทำนายผลด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ โดยคาดการณ์ว่าแมนยูไนเต็ดจะจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ในอันดับที่ สิบสอง แน่นอนว่ามันสร้างความไม่สบายใจให้กับแฟนบอลปีศาจแดง การคาดการณ์นี้นะครับ ชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวครั้งใหญ่ โดยยูไนเต็ดจะอยู่ต่ำกว่าทีมที่ถูกคาดการณ์ว่าจะคว้าโควต้าไปเล่นยุโรปอย่างคริสตัลพาเลซ รวมถึงไบรตัน บอร์นมัธ และนอตติงแฮมฟอเรสต์ ที่คาดว่าจะจบใน สิบ อันดับแรก ในขณะที่ลิเวอร์พูลนะครับ ถูกคาดการณ์ว่าจะรักษาตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกไว้ได้ คำถามสำคัญคือ เป็นไปได้อย่างไรที่ทีมซึ่งมีสถิติเกมรุกเป็นอันดับหนึ่งในช่วงเดือนที่แล้ว กลับถูกคาดการณ์ว่าจะจบในอันดับที่ สิบสอง แน่นอนว่าการทำนายที่มองดูไม่ดีนี้ มักไม่ได้ขึ้นอยู่กับผลการแข่งขันในระยะสั้น แต่มาจากโครงสร้างในทีมที่ไม่ถูกแก้ไข การคาดการณ์ที่ต่ำเช่นนี้ สะท้อนถึงความไม่สมดุลของทีม ซึ่งถูกมองว่าความล้มเหลวของผู้เล่นราคาแพงอย่างเซสโก และความเปราะบางทางวิธีการเล่นที่เห็นได้ชัดในตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย ซึ่งเชื่อว่าจุดอ่อนเหล่านี้จะถูกเปิดโปง เมื่อทีมต้องเผชิญกับแรงกดดันตลอดทั้งฤดูกาล และเราก็เริ่มเห็นจากเกม Nottingham Forest ดังนั้นความกดดันในการทำงานของอโมริมจึงเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ การแก้ไขวิกฤตวิงแบ็กซ้าย และวิกฤตหน้าเป้า ในช่วงตลาดซื้อขายฤดูหนาว เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพนั้นสำคัญมากๆ หากคำพยากรณ์อันดับที่ สิบสอง มันเป็นจริง มันจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสโมสร การพลาดไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกติดต่อกัน จะกีดกันแมนยูออกจากตลาดนักเตะชั้นนำ และอาจทำให้นักเตะที่มีคุณภาพสูง จะพิจารณาออกจากทีม เพื่อตอบสนองต่อวิกฤตกองหน้า จึงมีข่าวลือเกี่ยวกับนักเตะใหม่มากมาย หนึ่งในนั้นนะครับ ยูไนเต็ดเตรียมข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านยูโร สำหรับวิกตอร์ โรเก้ กองหน้าดาวรุ่งของพาวไมรัส โดยมีรายงานว่าอโมริมเลือกเขาให้เป็นกองหน้าคนถัดไป การที่สโมสรเตรียมทุ่มเงินจำนวนมาก สะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายบริหารเต็มใจที่จะยอมรับและแก้ไขข้อผิดพลาด ซึ่งเป็นสัญญาณลดความเสี่ยงที่อาจส่งผลกระทบต่อโอกาสในการเข้าถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก การกลับมาของลิซานโดมาร์ติเนส กองหลังทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่แล้ว หลังจากต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ไปนานกว่า เก้า เดือน แม้มาร์ติเนสนะครับ แม้จะไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับทีมเพื่อพบกับฟอเรสต์ แต่มีความเป็นไปได้ที่เขาจะพร้อมเดินทางไปลอนดอน เพื่อเผชิญหน้ากับสเปอร์ในสุดสัปดาห์นี้ นอกจากนี้ แฮร์รี่แม็กควายซึ่งพลาดเกมกับไบรตัน เนื่องจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ก็ได้กลับมาอยู่ในเกมล่าสุดในฐานะตัวสำรอง เป็นสถานการณ์ที่ดีสำหรับรูเบน อโมริม เนื่องจากเขามีโอกาสเลือกใช้งานผู้เล่นในทีมชุดใหญ่ ที่ฟิตสมบูรณ์ที่สุดเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมเมื่อปีก่อน การกลับมาของมาร์ติเนสมีความหมายมากกว่าแค่การเพิ่มจำนวนผู้เล่น แต่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการสร้างเกมของอโมริม บทวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ชี้ว่ายูไนเต็ดขาดช่วงการครอบครองบอลที่มีประสิทธิภาพที่ต่อเนื่อง ลิชาซึ่งเป็นกองหลังที่โดดเด่นด้านการจ่ายบอลภายใต้ความกดดันสูง จะสามารถยกระดับการสร้างเกมจากแดนหลังให้มีประสิทธิภาพมั่นคง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ทีมที่สามารถควบคุมจังหวะของเกมได้ตามที่อโมริมต้องการ การกลับมาของเขาจึงเป็นตัวกระตุ้นที่อาจนำไปสู่การพัฒนาทางวิธีการเล่นในขั้นตอนต่อไป โจชัวเซิร์กเซ่ กองหน้าชาวดัตช์วัย ยี่สิบสาม ปี กำลังประสบปัญหาเรื่องนาทีการเล่นที่จำกัดภายใต้การคุมทีมของอโมริม สถานการณ์นี้ทำให้หลายสโมสรในยุโรปมองว่าเขาเป็นตัวเลือกในตลาด มีรายงานจากฟาบิซิโอ โรมาโน ว่าโรม่าได้ติดต่อสอบถามในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อสำรวจความเป็นไปได้ในการย้ายทีมแบบยืมตัวในเดือนมกราคม ส่วนเวสต์แฮมนะครับ ก็เป็นอีกสโมสรที่ให้ความสนใจ การที่แมนยูไนเต็ดใกล้จะปล่อยตัวเซิร์กเซ่ แสดงให้เห็นถึงความเร่งด่วนในการปรับปรุงสมดุลของทีม แมนยูไนเต็ดได้ระบุกองหน้าชาวแคเมรูนวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่มีชื่อว่าคาวเอต้าอียอง จากสโมสรเลบันเต้ ว่าเป็นตัวแทนที่เหมาะสมที่สุดหากเซิร์กเซ่อำลาทีมในเดือนมกราคม อียองทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในสเปน โดยยิงได้ ห้า ประตูใน เจ็ด เกมให้กับสโมสร โดยอียองมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า